พบกันต่อในรายการ Motorcycle ช่วงนี้เราจะมาชมภาพกิจกรรม Honda Big Bike Track Day สองพันสิบเจ็ด ครั้งที่ หนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นที่สนาม Thailand Circuit อำเภอนครชัยศรี จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา กิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นมาเพื่อชาวสมาชิก Big Bike ของ Honda โดยเฉพาะ โดยเน้นไปที่กลุ่มของ Sport Racing Sport Naked นั่นก็คือรุ่น ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ และ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ซึ่ง Honda มีวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ขึ้นมาก็เพื่อให้ชาวสมาชิก Big Bike ของ Honda ได้มีประสบการณ์การขับขี่ที่ดีในสนามแข่งขันระดับประเทศและระดับโลก ซึ่งก็ประกอบไปด้วยสนาม Thailand Circuit และสนามช้าง Circuit ที่บุรีรัมย์ และเป็นการต่อยอดกิจกรรมอบรมขับขี่ปลอดภัย Safety Riding Course นั่นเอง กิจกรรมครั้งนี้นำโดยคุณวุฒิชัยเกียรติอัจฉาสยผู้จัดการ Big Wing Dealer ของ Honda ได้ขึ้นกล่าวเปิดงานเป็นคนแรก จากนั้นก็ได้มีการแนะนำนักแข่งทั้งหมด สี่ คนด้วยกันนะครับ ก็คือรัฐภาควิไลโรจน์ ต่อมาก็คือกิตติแจ่มสาคร หรือว่าครูแมนจาก Honda Racing School ถัดมาก็คือเอวรพงษ์มาราหวน นักแข่งชื่อดังในขณะนี้รวมถึงมุรดาสารพืช นักแข่งหญิงที่มีฝีไม้ลายมือไม่แพ้นักแข่งชายแต่อย่างใด เริ่มต้นกันที่ฟิล์มรัฐภาควิไลโรจน์ได้มีการกล่าวแนะนำสมาชิกบิ๊กไบค์ทุกคนนะครับว่าสนามแห่งนี้ขับขี่กันอย่างไรบ้าง จากนั้นกิติแจ่มสาครหรือว่าครูแมนนะครับได้ขึ้นมากล่าวอธิบายถึงกฎกติกาต่างๆ สัญลักษณ์ของธงนะครับว่าแต่ละสีมีความหมายว่าอย่างไร ธงเขียวธงเหลืองนะครับหมายความว่าอย่างไร สัญญาณธงนั้นสำคัญมากเพราะว่าเวลาขี่ในสนามจะมีสัญญาณธงบอกทุกๆเป็นระยะระยะครับธงน้ำเงินก็หมายถึงว่ามีคันหลังที่วิ่งเร็วกว่ากำลังวิ่งไล่ตามหลังมาจะแซงไปข้างหน้า หรือเป็นการน็อกรอบนะครับถ้าเป็นการแข่งขัน ส่วนธงดำนะครับก็เป็นการทำโทษนักแข่งให้ออกจากสนามไปนะครับธงแดงยุติการแข่งขันธงเหลืองก็คือให้ระวังนะครับนี่ก็คือสัญลักษณ์ธงต่างๆที่ต้องเข้าใจเป็นอย่างดี ถ้าเป็นธงตราหมากรุกก็คือจบการขับขี่ครับ ถัดมาครูแมนก็ได้พูดถึงเรื่องของชุดหนังนะครับว่ามีความปลอดภัยอย่างไร ชุดหนังต้องมีสนับศอก สนับไหล่ รวมถึงหัวเข่านะครับที่จำเป็นอย่างมากเพราะว่าการขี่ในสนามแข่งขันนั้นต้องมีการเช็ดพื้น รองเท้าหนังนะครับเป็นรองเท้าหุ้มข้อ ต้องหุ้มข้อเพียงอย่างเดียวเท่านั้นครับ รองเท้าธรรมดาไม่สามารถขับขี่ได้ ถุงมือผ้าห้ามเด็ดขาดนะครับ ต้องถุงมือหนังเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่าเวลาล้มไปแล้วจะมีการสไลด์ไปกับพื้น ถุงมือผ้าไม่สามารถรองรับได้ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเรื่องหมวกกันน็อกครับ หลายคนยังไม่รู้ว่าเวลารัดสายรัดคางแล้วต้องรัดอย่างไร ต้องให้มีช่องว่างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับที่ใต้คาง ไม่ใช่ว่ารัดแน่นเอียดเลยนะครับ ดึงไม่ออก จากนั้นก็มีการอธิบายเรื่องราวของท่านั่งขับขี่ในสนามแข่งขันครับว่าน้ำหนักลงพักเท้านะครับ ก้นผู้ขับขี่ต้องมีการสไลด์ไปสไลด์มาในการเข้าโค้งซ้ายโค้งขวา น้ำหนักนะครับจำไว้เลยว่าลงที่พักเท้า และนี่ก็คือทักษะพื้นฐานในการขับขี่ในสนามแข่งขันครับ ช่วงนี้เรามาฟังคุณวุฒิชัยเกียรติอัจฉาสยผู้จัดการ Big Wing Dealer ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรลองฟังกันดูครับ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณในผู้ใช้รถจักรยานยนต์ Big Bike Honda ทุกท่านนะครับสำหรับกิจกรรมดีๆวันนี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมในส่วนของ Track Day นะครับ Track Day คืออะไร คือกิจกรรมที่ต้องการจะเสริม ความสนุกในการขับขี่สำหรับกลุ่มผู้ใช้โดยเฉพาะรถสปอร์ตนะครับ ก็ในวันนี้ก็มีการตอบรับเข้ามาที่เข้ามาร่วมนะครับ ก็มีผู้ใช้ให้การตอบรับประมาณ เจ็ดสิบ ท่านนะครับ ก็มีรถทั้งหมด เจ็ดสิบ คันที่เข้ามาร่วมในกิจกรรมนี้ยังไงก็ยังขอฝากกิจกรรมดีๆของ เอ พี Honda นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Adventure หรือกิจกรรมของ Dirt Deal นะครับ ทาง เอ พี Honda เราเองก็พยายามจะจัดกิจกรรมให้ตรงกับรุ่นรถ และเพื่อให้ผู้ใช้ได้รับความสนุกสนานในการขับขี่ ยังไงก็ขอฝากของกิจกรรมต่างๆของ เอ พี Honda แผนก Big Bike ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
มีสมาชิกบิ๊กไบค์ฮอนด้าหลายคนบ่นด้วยความเสียดายครับว่าพลาดโอกาสงานนี้ไปอย่างน่าเสียดาย บางคนติดภารกิจส่วนตัว บางคนก็ออกทริปต่างจังหวัด เพราะฉะนั้นกิจกรรมแบบนี้ต้องบอกเลยครับว่านานทีมีหน สนามหน้าต้องรอกันถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ จะเป็นการจัดกันที่ช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์สำหรับใครที่ยังไม่พร้อม Honda มีชุดหนังให้ยืมใช้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาสนามแห่งนี้ต้องใส่ชุดหนังเพียงอย่างเดียวครับ และรุ่นยอดฮิตอันดับหนึ่งก็คือ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับ ทั้งสองโมเดลนี้มีคนมาขับขี่มากที่สุดในวันนั้น กิจกรรม Track Day ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเป็นการขับขี่ในสนามแข่งขัน ดังนั้นกลุ่มลูกค้าจึงเป็นกลุ่มสปอร์ตซะส่วนใหญ่ เจ็ดสิบ กว่าคันที่มาวันนั้นต้องถือว่าทั้ง ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอฟ และ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ สี่ โมเดลนะครับมามากที่สุดเลย ขณะที่ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ นั้นก็มีแต่น้อยกว่านะครับ สนามหน้าที่บุรีรัมย์คิดว่า ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ จะไปกันมากทีเดียว Honda แบ่งกลุ่มกิจกรรมในครั้งนี้ทั้งหมด สาม กลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกก็คือ Beginner ลูกค้ามือใหม่ที่ไม่เคยมีประสบการณ์ในการแข่งขันหรือในสนามเลย กลุ่มที่ สอง ก็คือ Skill นะครับก็หมายถึงกลุ่มลูกค้าที่มีประสบการณ์ในสนามบ้างเป็นบางครั้งบางคราว กลุ่มที่ สาม ก็เป็นกลุ่ม Advanced เป็นกลุ่มผู้ใช้ที่มีประสบการณ์ในการขับขี่ในสนามเป็นประจำนะครับหรือว่าเคยเข้าแข่งขันมาก่อน หลายคนยังไม่ทราบนะครับว่าต้องมีการแบ่งกลุ่มไปเพื่ออะไร คือแต่ละกลุ่มนั้นจะมีความเร็วในการขับขี่ที่ไม่เท่ากัน ถ้าหากว่าปล่อยให้ขับขี่ไปมั่วๆนะครับ หลายคนที่ขี่ช้าจะไปบังลายคนที่ขี่เร็ว โอกาสเกิดชนกันในกลางโค้งเป็นไปได้สูงมาก และแต่ละกลุ่มนั้นก็ยังมีการแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B อีกด้วย เพราะว่ากลุ่ม Beginner ก็มีทั้งขับขี่เร็วขับขี่ช้า กลุ่ม Skill ก็มีกลุ่มที่ขับขี่เร็วขับขี่ช้าเหมือนกัน รวมถึงกลุ่ม Advanced นะครับที่เป็นกลุ่มที่ขี่เร็วๆ ก็ยังมีเร็วมากกับเร็วน้อย ดังนั้นแต่ละกลุ่มจึงมีการแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B เพื่อความเหมาะสมในการขับขี่ด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการลงแทร็กในวันนั้น และรถรุ่นที่หลายคนชื่นชอบเป็นอย่างมากในขณะนี้ก็คือรุ่น ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นี่คือตัวอย่างการเตรียมรถนะครับว่าเวลาขี่ในสนามแข่งขันนั้นต้องมีการเตรียมตัวอะไรกันบ้าง อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของไฟหน้าต้องถอดออกนะครับหรือว่าต้องใช้เทปกาวปิดไว้ให้มิดชิด กระจกมองข้างต้องถอดออกไป หรือว่าถ้าเป็นรุ่นเบสิกนั้นให้พับได้นะครับแต่ไม่ต้องถอด อีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของขาตั้งครับ ต้องมีการรัดด้วยยางรัดเอาไว้ หรือว่าเคเบิลรัดเอาไว้เพื่อป้องกันการหลุดร่วงในสนามแข่งขัน ก็เป็นสามส่วนหลักๆที่ต้องมีการเตรียมความพร้อมในการนำรถเข้าสู่สนามแข่งขัน สำหรับ Honda ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ นั้นเป็นมอเตอร์ไซค์สปอร์ต racing ที่ถือว่าขับขี่ง่าย จะขี่ในเมืองแฮนด์ก็ไม่ต่ำเกินไปนะครับไม่เมื่อยหลัง มาขี่ในสนามแข่งขันก็ขี่ได้สบายๆครับ ส่วนท่อไอเสียจะเป็นท่ออะไรก็ได้นะครับจะเป็นท่อสูตรท่อธรรมดาท่อติดรถก็ไม่มีใครว่าอะไรครับสำหรับ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ คันนี้สังเกตดูเจนนะครับว่าไฟหน้าไฟเลี้ยวไฟท้ายมีการพันผ้าเทปไว้อย่างมิดชิดทีเดียว หลังจากขับขี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สามารถถอดเทปกาวออกขี่กลับบ้านได้เลยทันทีครับส่วนมือเบรกมือคลัตช์นั้นนะครับไม่มีการบังคับว่าต้องมีการออกแบบให้พับได้หรือเปล่าแต่ถ้าพับได้ก็ดีอย่างหนึ่งครับเพราะว่าเวลารถล้มไปแล้วเนี่ยมือเบรกมือคลัตช์จะไม่หักครับเรายังขับขี่กลับบ้านได้มีหลายคนสอบถามว่าพักเท้าเกียร์โยงจำเป็นไหมต้องบอกเลยครับว่าพักเท้าธรรมดาก็ขับขี่ได้ส่วนถ้ามีเกียร์โยงก็อาจขับขี่ได้ดีขึ้นนะครับเพราะว่าเวลาใส่เกียร์โยงแล้วพักเท้าจะอยู่สูงขึ้นเลี้ยวโค้งแบบมากๆเนี่ยนะครับพักเท้าจะไม่ติดพื้นแล้วก็แน่นอนครับว่ารถแต่ละคันที่มานั้นใส่ท่อสูตรเสียงดังกระหึ่มนะครับเพราะว่านี่คือการขับขี่ในสนามแข่งขันถ้าเสียงเงียบเกินไปหลายคนบอกไม่เร้าใจขณะนี้ตลาดรถบิ๊กไบค์มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงครับเพราะว่ารถสปอร์ตนั้นขายดิบขายดีขึ้นมาส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่ากระแสการแข่งขัน MotoGP จะเกิดขึ้นในเมืองไทยของเราในช่วงปีหน้าหลายคนเลยอยากขับขี่สปอร์ตกันมากขึ้น Honda ก็เลยเอาใจกลุ่ม Big Bike Sport ด้วยการจัดงาน Big Bike Track Day ขึ้นมาและครั้งหน้าครับไปขี่กันที่สนามช้างเซอร์กิตบอกได้เลยครับว่ามันแน่นอนซึ่งผมตั้งใจไว้แล้วครับว่าจะไปขี่ด้วยอีกหนึ่งคนเอาละครับเวลาในเบรกนี้ก็หมดลงแล้วพบกันต่อในช่วงหน้าพักสักครู่ครับ